นะครับสวัสดีสมาชิกนะสวัสดีทุกคนนะครับทางช่องของ ค่ายผมนะครับค่ายบังอีนะครับผมคลิปนี้นะครับมาดูเป็นรายละเอียดของ บ่วงดักไก่ป่านะครับบ่วงดักไก่ป่าเป็นบ่วงคู่นะครับหรือเรียกชื่อหนึ่งเป็นบ่วงผีเสื้อนะครับผมนะครับ นะบ่วงคู่ก็จะมีสองข้างนะครับผมสำหรับบ่วงคู่นะครับหนึ่งหลักจะมีสองข้างนะครับผม นะครับเซตนี้เป็นเซตพิเศษนะของที่ร้านคือเป็นเซตที่ ที่ร้านทำมานะครับเป็นเซต บ่วง ผีเสื้อนะครับเป็นงานผลัก เป็นงานผลักสีน้ำตาลนะเป็นงานผลักสีใบไม้แห้งนะครับเป็นงานต่อหลักนะครับเป็น สีใบไม้แห้งเหมือนกันนะครับผมนะครับเอ็นที่ใช้ก็เอ็นสีใบไม้แห้งนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยสาย PE ดำนะครับต่อด้วยสาย PE สีดำนะครับผมมีตัวล็อกนะครับ มาดูรายละเอียดชุดนี้นะกันนะครับผม หลักยาวนะครับ6นิ้ว5ถึง7นิ้วนะครับผมนะครับหลักยาว6นิ้ว5ถึง7นิ้วเลยนะครับผมตัวนี้วงกว้าง5นิ้วนะครับวงกว้างของบ่วง ความกว้างของบ่วงอยู่ที่5นิ้วนะครับคุณลูกค้า ตัว S นะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับตัว S เป็นห่วงทองเหลืองนะครับ เป็นห่วงตัว S ทองเหลือง พร้อมรังเก็บทั้งสองข้างเลยนะครับคุณลูกค้า นะครับพร้อมรังเก็บทั้งสองข้างเลยนะครับรังเก็บสวยๆนะครับ นะ โอเคแล้วก็ มีตัวล็อกนะต่อด้วยสาย PE ชัดเจนนะครับคุณลูกค้า นะครับผมจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมจัดส่งทุกจังหวัดเลยนะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับ ดูนะครับงานสวยๆนะครับผมลูกค้ามันแน่นอนนะครับลูกค้านะ ผม ที่ร้านนะครับจะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกในการ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกในการ โอนเงินนะครับก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับเก็บเงินปลายทางได้เลย นะครับ นี่นะดูจากใกล้ๆนะครับผม สวยนะครับสวยนะครับของ นะของสวยชัดเจนนะครับ นะ ติดต่อมาได้เลยติดต่อมาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะโทรมาสอบถามก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหานะครับผมคือปัญหาคือลูกค้าจะสอบถามอะไรโทรมาผมนะ ปัญหาของลูกค้าลูกค้าโทรมานะสอบถามผมได้นะครับผม อะไรที่ผมแนะนำได้ผมแนะนำไปนะครับผม นะครับ อะไรที่ผมช่วยได้ผมช่วยนะครับผม นะสำหรับใครที่จะสอบถามเรื่องบ่วงนะครับแล้วก็ลูกค้าคนไหนที่รับของจากที่ร้านผมไปคือ ใช้ของที่ร้านผมไปนะยังไม่ทันใช้ของอะไรมีการชำรุดอะไร ผมส่งของใหม่ไปเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับผมส่งของใหม่ไปเลยนะครับคุณลูกค้า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณลูกค้า ผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะจะสอบถามอะไรติดต่อมาได้เลย นะครับค่ายบังอีนะครับผม นะแต่วันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ